สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้เอียงสิพามาเฮ็ดอ่าลาบวุ้นเส้นนะคะเดี๋ยวนี้กำลังคั่วข้าวคั่วอยู่เด้อพี่น้องนะคะเอียงคั่วเองนะคะคั่วแล้วก็สิตำนะคะพี่น้องนะคะ นี่ คั่วเองมันจะหอมค่ะนะคะ นี่ นะคะกำลังสิได้ตำนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้เอียงสิพามาเข้าครัวเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เอียงก็สิมาเฮ็ดอาหารบ้านๆเฮานะคะพี่น้องคือลาบวุ้นเส้นนะคะ อ่าจังไดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจิบจนจนจบนะคะอ่าเบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะพี่น้องกดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องจังไดเอียงก็สิได้มี อ่ากำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องมาเบิ่งนะคะ เฮาก็มาเบิ่งว่าการเฮ็ดลาบวุ้นเส้นเอียงนี่มีวัตถุดิบอีหยังแน่แล้วก็มีเครื่องปรุงอีหยังแน่นะคะพี่น้องลาบวุ้นเส้นเอียงนะคะเอียงก็สิมีวุ้นเส้นอันนี้เอียงใส่สองก้อนนะคะพี่น้องเอาไปลวกนะคะ ไปลวกให้น้ำร้อนนะคะลวกแล้วบ่ต้องไปล้างน้ำนะคะพี่น้องนะคะมันสิบ่เหนียวนี่เห็นบ่ค่ะ อันนี้เอียงลวกสองก้อนนะคะ ตาสนนะคะ ลวกแล้วเราก็ตัดนะคะพี่น้องอันนี้วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็หมูย่อ หมูย่อเอียงใส่ก้อนหนึ่งนะคะพี่น้องนี่ค่ะหมูย่อเราก็หั่นเป็นชิ้นจังซี่นะคะ หมูย่ออันนี้เอียงเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง แล้วก็มีหมู มีหมูบดเฮานะคะหมูบดเอียงใส่หนึ่งทัพพีนะคะพี่น้อง หมูบดกะ หมูบดเอาไปลวกก่อนนะคะพี่น้องลวกแล้วเฮากะ ตักออกมานะคะพี่น้อง ตอนลวกใส่เกลือไปนิดนึงค่ะนะคะ แล้วก็มาเบิ่งว่าผักเขามีอีหยังแน่ค่ะมีบักนาวนะคะพี่น้องบักนาวเอียงใส่ลูกนึงนะคะเฮาก็ทยอยใส่พี่น้องถ้ามันเปรี้ยวหลายเฮาก็ อ่าทยอยใส่นะคะถ้าเฮาเปรี้ยวถ้าเฮาใส่เบิดเทื่อเดียวมันสิแก้บ่ได้นะคะพี่น้องแล้วก็มีหอมบัวค่ะมีผักชีนะคะ แล้วก็มีหอมหัวแดงค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้คือผักเฮานะคะ ค่ะพี่น้องเครื่องปรุงมีหยังแน่ว่าติพี่น้องเครื่องปรุงก็มีน้ำปลานะคะน้ำปลาทิพรสนะคะ แล้วก็ พริกขั่วนะคะ อ่าข้าวคั่วที่เอียงขั่วเมื่อกี้นะคะพี่น้องสองอย่างนี่ พอเฮากินเฮาอันปรุงอาหารแล้วนะพี่น้องฉันเฮาบ่กินเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะเวลาเฮามาเปิดกินอีกที่นึงมันก็กินยังคือเก่านะคะพริกขั่วกับข้าวคั่วนะคะพี่น้องเห็นไหมคะโอเค แล้วก็มีผงชูรสนะคะพี่น้อง แล้วก็มีน้ำตาลค่ะหนึ่ง เดี๋ยวมา มาเฮ็ดกันเลยอันนี้นะคะเอียงลืมบอกเมื่อกี้น้ำน้ำที่เฮาลวก ลวกหมูนะคะพี่น้องเอาไว้นะคะไว้ไว้เติมเวลามันมันมันแข็งเกินไปเฮาก็เติมน้ำซุปลงไปนะคะ อันดับแรกเอียงใส่บักนาวลงไปค่ะเอียงใส่สองสี่ก่อนนะคะ นี่บีบลงไปเลยค่ะ เอามาปรุงกันค่ะ ใส่บักนาวไปสอง สองซี่ก่อนค่ะ หน่วยหนึ่งยังบ่ยังบ่ใส่เบิดนะคะ ถ้าเราใส่เบิดมัน มันอันโพดพี่น้อง ย้านมันเปรี้ยวแล้วมันแก้บ่ได้นะคะ ทีนี้เอียงก็สิใส่ ใส่หมูลงไปนะคะ พี่น้องหมู แล้วก็ใส่หมูยอ เมื่อกี้ใส่หมูบด ใส่หมูยอนะคะ เฮ็ดง่ายๆสไตล์บ้านเฮาพี่น้องนะคะ เอียงก็สิคนมันเข้ากันกับน้ำบักนาวนะคะ พี่น้อง แล้วก็ใส่ ใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง เอียงใส่หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่พริกค่ะ ใครมักหลายก็ใส่หลายเด้อพี่น้อง พริกเอียงใส่ ใส่นิดนึงค่ะพี่น้องนะคะบ่กินเผ็ด แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ แล้วแต่เลยค่ะนี่ น้ำปลาเอียงใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำตาลไป นิดนึงค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ กะเอา พอเราใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ พี่น้อง เราก็คนนะคะ คนมันเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซุปที่ว่าเราต้มหมูเมื่อกี้นะคะ ที่มันเหลือใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวคั่วนี่ใส่หลายแฮ่งหอมค่ะพี่น้องนะคะ อย่างว่าพริกมันหน่อยนิดนึง เอียงใส่อีกนิดนึงค่ะ ข้าวคั่วใส่อีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่หอมหัวแดงลงไปเลยค่ะ อันผัก ผักชีกับต้นหอมนี่ใส่ที่หลังค่ะพี่น้อง นะคะ หอมหัวแดงมัน มันซ้ำยากค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติเบิ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งเอาวุ้นเส้นลงค่ะ พอเราชิมรสชาติได้โอเคนะพี่น้อง ยังก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ วุ้นเส้นใส่สุดท้ายค่ะพี่น้องนะคะ พยายามตีวุ้นเส้นมันแตกค่ะนะคะ นี่พี่น้อง เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ นี่ห่อวุ้นเส้นใส่นะคะ หอมข้าวคั่วค่ะพี่น้อง เอาซิมเบิ่งนะพี่น้องขาดหยังก็เติมค่ะไผมักเผ็ดผักหยังก็ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ เห็นบ่คะ จับให้เบิ่งคักๆค่ะ นี่นะคะ ใส่ปลาหมึกก็ได้เด้อพี่น้อง บางคนก็ลาบปลาหมึกนะคะมื้อนี้เอียงลาบวุ้นเส้นเห็นบ่คะ เอียงก็สิใส่หอมลงไปเลยค่ะนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ ลาบวุ้นเส้นนะพี่น้อง ใส่หมูย่อใส่หมูบดค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือแล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะค่ะพี่น้อง แล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะเห็นบ่ค่ะ อ่า เห็นแต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้องผู้ใดได้อาหารเที่ยงมื้อนี้เนาะค่ะมากินน้ำเอียงเด้อค่ะเอียงลาบวุ้นเส้นนะคะพี่น้อง